สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คลื่นกระทบฝั่ง วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวคดีดังที่เคยเกิดขึ้น ให้ทุกคนได้ฟังกันใหม่นะครับ Bill Stout อายุ ห้าสิบ ปี เกิดและเติบโตในรัฐแคลิฟอร์เนีย เขามีน้องสาวหนึ่งคน พวกเขาสนิทกันมากๆ มีอะไรก็มักจะมาปรึกษากันตลอด ไม่เคยมีอะไรปิดบังกันเลย แต่ด้วยความที่บิลมีอายุมากกว่าน้องสาวถึง แปด ปี มันจึงทำให้น้องสาวของเขาเชื่อฟังในสิ่งที่เขาพูดเสมอ น้องสาวของเขามีชื่อว่ามิสซี่ครับ ครอบครัวของพวกเขามีฐานะปานกลาง ชอบออกไปทำกิจกรรมร่วมกันเสมอ พ่อแม่ของพวกเขามักจะพากันไปตกปลา ล่าสัตว์ พยายามทำให้พวกเขาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ไม่หวือหวา สบายสบาย บ้านที่พวกเขาอยู่ตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นวัยรุ่น มันค่อนข้างห่างจากตัวเมือง จึงทำให้พวกเขาอยู่กับธรรมชาติมาโดยตลอด จนบิลเองเริ่มติดนิสัยการใช้ชีวิตแบบนี้มาจากพ่อแม่ของเขาครับ ตัวเขาเริ่มออกไปล่าสัตว์เองบ้าง ชวนเพื่อนๆไปตกปลาบ้าง บางครั้งก็กางเต็นท์นอนกันในป่ากับเพื่อนสนิทของเขาอีกด้วยครับ คือชีวิตสมัยนั้นมันเป็นความทรงจำที่ดีสำหรับเขาจริงๆ เพื่อนสนิทของเขายังเปิดเผยอีกว่า บิลเป็นคนที่ไม่เครียดอะไรเลย มักจะยิ้มอยู่ตลอด แฮปปี้ได้กับทุกอย่าง และไม่เคยเห็นเขาโมโหเลยแม้แต่ครั้งเดียว บิลเป็นคนที่มีความสามารถทางด้านงานฝีมือ เขาภูมิใจกับสิ่งที่พ่อแม่ได้ปลูกฝังเข้ามา จนทำให้เขาได้ก่อตั้งบริษัทเป็นของตัวเองในภายหลัง เกี่ยวกับงานช่างฝีมือ เขาเชี่ยวชาญทางด้านหัตถกรรมไม้แกะสลัก ซึ่งมันทำรายได้ให้เขาเป็นอย่างดี ต่อมาในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ พอชีวิตของเขาเริ่มอยู่ตัว ทุกๆเช้าเขามักจะแวะไปดื่มกาแฟที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ก่อนที่จะเข้าไปทำงาน และสาเหตุที่เขาแวะไปที่นี่บ่อยๆ นั่นก็มาจากผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาสนใจ นั่นเป็นเพราะว่าเขาสนใจผู้หญิงคนหนึ่งที่ร้านอาหารแห่งนี้ มันทำให้เขารู้สึกสดชื่นในทุกๆเช้า เวลาเขามองมันทำให้เขารู้สึกหัวใจพองโต เธอเป็นคนที่น่ารัก มีเสน่ห์ จนทำให้เขาหลงไหลได้เลยครับ โดยเธอคนนี้มีชื่อว่าแอน มาริโน เธอเป็นพนักงานเสริมให้กับร้านนี้มาได้สักระยะหนึ่งแล้ว พวกเขาเริ่มจากการมองหน้า ค่อยๆพูดคุยสื่อสารกันตามปกติ ยิ้มให้กันไปมา จนวันหนึ่งบิลได้พูดไปว่า มันจะดีกว่านี้ถ้าเธอออกไปดินเนอร์ด้วยกัน แอนได้แต่อมยิ้ม แล้วตอบกลับไปว่า จริงหรือเปล่า แต่เธอมีลูกแล้วนะ เธอไม่อยากทิ้งลูกให้อยู่ที่บ้านเพียงลำพัง จากนั้นบิลบอกไปว่า ไม่เป็นไร พาลูกมาด้วยก็ได้ เขาอยากทำความรู้จักเหมือนกัน ซึ่งความสัมพันธ์ของพวกเขาค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆครับ นี่คือข้อมูลบางส่วนที่เพื่อนสนิทของบิลได้แจ้งไว้ ต่อมาพวกเขาทั้งสองคนได้คบหาดูใจกันได้ราวๆสองปี จึงได้แต่งงานกันไปตามลำดับ จนมีลูกชายด้วยกันเพิ่มมาอีกสองคนครับ คนโตสุดมีชื่อว่าโนอา และอีกคนหนึ่งมีชื่อว่าแมทธิวครับ แต่เขาก็ไม่ได้ลืมเบนที่เป็นลูกติดของแอนเลยนะครับ เพราะจริงๆแล้วเขาเองก็ดูแลเอาใจใส่เบนเป็นอย่างดี เหมือนกับลูกอีกคนหนึ่ง และทุกคนเข้ากันได้เป็นอย่างดีครับ ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เรื่องทุกอย่างดำเนินไปอย่างราบรื่น เด็กๆเริ่มโตขึ้น พวกเขาเริ่มออกไปทำกิจกรรมต่างๆด้วยกันได้มากขึ้น แต่อยู่ดีๆบิลได้ตัดสินใจ ย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่เมืองดาร์บี้ในรัฐมอนทานา ซึ่งเป็นที่อยู่ปัจจุบันของพวกเขาครับ ตอนนั้นเขาได้โน้มน้าวให้ทุกคนย้ายไปอยู่ด้วยกัน ซึ่งทุกคนรวมถึงตัวเบนเองไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ บิลอยากให้ทุกคนได้ใช้ชีวิตแบบบ้านๆ สบายๆ อยู่กับธรรมชาติเหมือนกับที่เขาเคยสัมผัสมาในวัยเด็ก และมันไม่ไกลจากเมืองมากนัก ซึ่งที่ที่เขาเลือกไปมันจะมีทำเลที่สวย มีภูเขา มีแม่น้ำ มันเป็นสถานที่ที่เขาชอบมากๆครับ ไม่เพียงแค่นั้น บ้านที่พวกเขากำลังจะไปอยู่ เขากับเพื่อนร่วมงานของเขาเป็นคนสร้างมันขึ้นมาเองกับมือ มันเป็นบ้านที่สวยงามมากครับ ดูอบอุ่นตามแบบสไตล์ที่เขาต้องการ ทุกคนต่างรู้สึกยินดีที่บิลกับแอนมาถึงจุดนี้กันได้ เพราะมันไม่ง่ายเลย แอนหลังจากนั้นได้เริ่มหางานใหม่ทำ โดยเธอทำงานให้กับโรงแรมแห่งหนึ่งในช่วงกะดึก ส่วนบิลเองได้โยกย้ายบริษัทของตัวเองมาอยู่ที่ดาร์บี้ด้วยครับ คือเรื่องเงินสำหรับพวกเขามันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย พอถึงวันเสาร์อาทิตย์ บิลมักจะพาเด็กๆออกไปตกปลา ไปขี่ม้าด้วยกันเสมอครับ ตามรายงานเพื่อนสนิทของบิลบอกว่า เขาไม่เคยมีความสุขอะไรแบบนี้มาก่อน ชีวิตของเขาเหมือนกับอยู่สวรรค์บนดินเลยทีเดียว พวกเขาดำเนินชีวิตอย่างเรียบง่ายสุดๆครับ แต่อยู่ดีๆพอถึงวันที่ สิบ มิถุนายนปี สองพันเจ็ด หลังจากที่แอนกลับมาถึงบ้านในช่วงเย็นๆ ประมาณ สี่โมงกว่าๆได้ ตอนนั้นเธอเพิ่งไปซื้อของเข้าบ้านกับแมทธิวมา พอเข้าไปในบ้าน พวกเขาได้ต่างคนต่างทำอะไรของตัวเองไปตามปกติ ซึ่งแมทธิวที่อยู่ในห้องครัวกำลังจัดเก็บพวกกับข้าวเข้าตู้เย็น ส่วนแอนได้เดินขึ้นไปบนบ้านเพื่อตามหาบิล แต่ไม่นานครับ เธอไปเห็นกับผ้าห่มที่ดูเหมือนจะมีคนนอนอยู่ เธอเองไม่แน่ใจว่าบิลยังคงนอนอยู่หรือเปล่า เพราะปกติเขาไม่ใช่คนแบบนี้ เธอจึงได้เปิดดู แต่กลับพบว่าสามีของตัวเอง ถูกยิงไปที่ศีรษะ จมกับกองเลือดที่เต็มอยู่บนที่นอน เธอตกใจมากจึงรีบโทรหา เก้าหนึ่งหนึ่ง ดังนี้ครับ
I just got home, and there's something wrong with my husband. There's blood, and his eyes are all bruised, and he's cold.
Is he breathing?
No, he's not. No, he's not.
Okay, we, we're getting people on the way, okay? Uh, don't hang up on me.
I don't want to wait here. I don't know if somebody is in the house or what.
จากนั้นเจ้าหน้าที่ยังคงอยู่ในสายด้วยนะครับ เขาได้บอกให้เธอกับลูกออกมาจากที่บ้านทันที เพราะเกรงว่าคนร้ายอาจจะยังคงอยู่ด้านใน เธอบอกว่าเธอไม่รู้จะไปไหนดีเธอไปหาเพื่อนบ้านข้างๆได้หรือไม่มันไม่ไกลกันมากนักจากนั้นไม่นานรถพยาบาลได้มาถึงที่บ้านของเธอครับระหว่างที่เธอกำลังไปหาเพื่อนบ้านเจ้าหน้าที่ได้มาพอดีเธอได้บอกให้พวกเขาขึ้นไปด้านบนสามีของเธออยู่ในห้องนอนหลังจากที่เจ้าหน้าที่ขึ้นไปดูแล้วเช็คชีพจรจึงทำให้รู้ว่าบิลเสียชีวิตไปได้สักพักใหญ่ๆแล้วจากนั้นพวกเขาจึงได้ติดต่อให้ตำรวจและหน่วยพิสูจน์หลักฐานมาที่เกิดเหตุเพราะคิดว่านี่คือการฆ่าตัวตายในเบื้องต้นพอตำรวจและหน่วยอื่นๆมาถึงพวกเขาได้เข้าไปเช็คดูภายในบ้านอย่างละเอียดและไม่พบผู้ต้องสงสัยอยู่ในบ้านจากนั้นได้เช็คดูตามสภาพศพของบิลซึ่งเห็นได้ชัดว่าเขาเสียชีวิตมาได้หลายชั่วโมงแล้วแถมยังถูกยิงจากด้านหลังศีรษะอีกซึ่งเจ้าหน้าที่เองยังไม่ปักใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่สิ่งที่เจ้าหน้าที่แจ้งเบื้องต้นว่าเป็นสาเหตุของการฆ่าตัวตายตำรวจได้ตัดออกไปก่อนครับเพราะอาวุธปืนที่ก่อเหตุมันไม่ได้อยู่ในห้องหรืออยู่ในตัวบ้านเลยมันจึงทำให้เคสนี้เป็นคดีฆาตกรรมไปเสียแล้วครับในขณะเดียวกันแมทธิวได้ขับรถพาแม่ไปหาเพื่อนบ้านใกล้ๆเพื่อนบ้านเองก็ตกใจเหมือนกันครับว่าเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นแอนยังคงอยู่ในสายกับตำรวจนะครับซึ่งตำรวจได้ขอให้เธอยื่นโทรศัพท์ให้กับเพื่อนบ้านคุยอีกทีเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในสายพยายามบอกเพื่อนบ้านให้ช่วยทำให้แอนใจเย็นขึ้นมาหน่อยให้ช่วยอยู่กับพวกเขาจนกว่าเจ้าหน้าที่จะไปถึงเจ้าหน้าที่ถามเพื่อนบ้านคนนี้ต่อว่าเธอได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่าเธอบอกว่าไม่อย่างเดียวจากนั้นเจ้าหน้าที่ในสายถามเพิ่มเติมอีกว่าในช่วงของวันเกิดเหตุหรือหนึ่งวันก่อนหน้านี้มันมีอะไรผิดปกติหรือไม่เธอบอกว่าเธอไม่รู้เหมือนกันเธอบอกว่าบ้านของเธอกับแอนมันต้องขับรถไปหากันประมาณหนึ่งนาทีได้ซึ่งระยะทางมันไม่ได้ใกล้กันจนสามารถจะเห็นหรือได้ยินอะไรได้ขนาดนั้นหลังจากที่ตำรวจไปถึงเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในสายได้วางไปครับจากนั้นมีตำรวจกับนักสืบได้เดินเข้าไปในบ้านของเพื่อนบ้านแอนครับแล้วได้ขอให้แอนไปให้ข้อมูลกับพวกเขาในห้องครัวส่วนแมทธิวเองก็จะถูกสอบถามเช่นเดียวกันตำรวจได้ให้เธอช่วยเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ฟังเธอได้เริ่มเล่าถึงหนึ่งคืนก่อนเกิดเหตุว่าบิลแมทธิวและเธอเองกำลังกินข้าวร่วมกันอยู่ส่วนโนอาไม่ได้อยู่ที่บ้านหลังจากที่กินเสร็จประมาณสองทุ่มได้แมทธิวได้ขอออกไปสังสรรค์กับเพื่อนและบอกว่าจะไม่กลับบ้านมาดึกจากนั้นก็เหลือแต่เพียงเธอกับบิลที่อยู่ที่บ้านสองคนเธอบอกว่ามันไม่ค่อยมีเวลาที่พวกเขาได้อยู่ด้วยกันสองคนเพียงลำพังแบบนี้มานานแล้วพวกเขาจึงหาอะไรสนุกสนุกตื่นเต้นทำจนเพลียและบิลก็หลับไปซึ่งเธอเองเห็นเขานอนไปก่อนแล้วเธอจึงได้เดินลงมาชั้นล่างเพื่ออ่านหนังสือรอให้แมทธิวกลับมาซึ่งกว่าแมทธิวจะกลับมามันก็เกือบเกือบตีหนึ่งได้เธอบอกว่าเธอกับแมทธิวมีนัดที่จะไปซื้อของด้วยกันในตอนเช้าแต่หลังจากที่ลูกกลับมาถึงบ้านพวกเขาได้แยกย้ายกันไปนอนตามปกติพอตื่นเช้าประมาณเจ็ดโมงเธอยังเห็นเขาหลับอยู่ข้างๆเธออยู่เขายังถามเธอด้วยว่าแมวไปไหนแล้วไม่เห็นมาหาเขาเลยซึ่งเธอตอบไปว่ามันคงอยู่ในบ้านนี่แหละจากนั้นเธอได้ออกจากบ้านไปพร้อมกับแมทธิวช่วงเวลาประมาณ แปดโมงสิบห้านาทีเธอบอกว่าเธอกับลูกแวะไปที่ไหนกันบ้างเธอได้ไล่เลียงเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้ครับโดยที่แรกที่ไปคือร้านอาหารแห่งหนึ่งเพื่อทานอาหารเช้าด้วยกันหลังจากนั้นเธอได้ออกไปเดินเล่นในเมืองแล้วก็แวะซื้อของที่ร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตอย่างเดียวเลยครับประมาณ สามถึงสี่ ร้านได้ และก่อนที่เธอจะกลับ เธอได้โทรหาบิลเพื่อถามว่าเขาอยากได้อะไรเข้าบ้านไหม แต่เขาไม่รับสาย ต่อมาระหว่างทางที่เธอขับรถกลับบ้าน เธอโทรหาบิลถึง สองสาม ครั้ง แล้วทิ้งข้อความเสียงไว้ แต่เขาไม่โทรกลับมาหาเธอเลย ซึ่งเธอเองไม่ได้คิดอะไร คิดว่าเขาอาจจะยุ่งๆทำอะไรอยู่ และพอถึงบ้านเธอได้ให้แมทธิวช่วยเก็บข้าวของที่ซื้อมาใส่ตู้เย็น แล้วเก็บข้าวของที่เหลือเข้าตู้ ส่วนเธอเองเรียกหาบิลว่ากลับมาถึงบ้านแล้ว แต่บิลไม่ตอบอะไร ซึ่งเธอเริ่มเอะใจขึ้นมาเล็กน้อย และมันเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะไม่อยู่บ้าน เพราะรถยังจอดอยู่ เธอจึงได้เดินหาเขาทั่วทุกห้อง จนไปเจอเขาที่ห้องนอน ซึ่งเขานอนคว่ำหน้าเสียชีวิตไปจมกับกองเลือด เธอจึงได้ใช้โทรศัพท์ของบิลที่อยู่ข้างๆเตียง โทรหา เก้าหนึ่งหนึ่ง เธอบอกว่าเธอไม่เห็นคนร้าย เพราะช่วงเวลานั้นเธอกับลูกไม่ได้อยู่บ้านเลย แต่ถ้าถามว่าเธอคิดว่าเป็นใคร เธอมีอยู่ชื่อหนึ่งในหัวครับ นั่นก็คือบาบาร่า มิลเลอร์ โดยแอนได้เริ่มเล่าต่อว่าเบนที่เป็นลูกติดของเธอได้เสียชีวิตไปในปี สองพัน ด้วยการฆ่าตัวตาย เนื่องจากเขามีอาการของโรคซึมเศร้าเข้ามาเกี่ยวข้อง โดยก่อนหน้านี้เขาเป็นเด็กดี เป็นคนที่ฉลาดคนหนึ่ง แต่ไม่รู้ด้วยเรื่องอะไร เขาค่อยๆเรียนแย่ลงเรื่อยๆ บางทีไม่ไปเรียนเลย ซึ่งในวันที่เขาคิดจะทำลายชีวิตตัวเอง เขาได้ทิ้งโน้ตไว้ที่ตู้เย็น เพื่อบอกลาทุกคน และให้รู้ด้วยว่าเขาอยู่ที่ไหน บิลที่เห็นจดหมายฉบับนี้ เขาตกใจกลัวมาก จึงได้รีบวิ่งไปที่สถานที่ที่อยู่ในกระดาษโน้ตที่เบนเขียนไว้ ซึ่งมันไม่ไกลจากหลังบ้านมากนัก พอบิลวิ่งไปเห็น เขาก็ช่วยอะไรไม่ทันแล้วครับ เบนได้เสียชีวิตไปแล้ว ตามรายงานของตำรวจ กับหลักฐานที่พบในที่เกิดเหตุ คาดการณ์ว่าเบนน่าจะใช้ถุงพลาสติกครอบไปที่ใบหน้าของตัวเองเพื่อทำให้ขาดอากาศหายใจ มันเป็นช่วงเวลาที่น่าเศร้ามากๆสำหรับทุกคนในครอบครัว เบนเพิ่งจะอายุได้เพียง สิบแปด ปีเท่านั้น และอนาคตยังอีกยาวไกล เธอเล่าต่อว่านับตั้งแต่เบนเสียชีวิตไป ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมด ไม่ว่าจะในเชิงความสัมพันธ์ หรือการพูดคุยต่างๆ บิลมักจะกล่าวหาว่าเธอคือต้นเหตุที่ทำให้เบนเสียชีวิต เธอเล่าต่อว่าช่วงเดือนมีนาคมปี สองพันห้า บิลได้เดินทางไปงานแต่งของเพื่อนเพียงคนเดียวอีกเมืองหนึ่ง งานแต่งนี้ทำให้เขาได้รู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อบาบาร่า พวกเขาทั้งสองคนแอบคบหากัน แอบเขียนอีเมล ส่งข้อความผ่านโทรศัพท์หากันอยู่เรื่อยๆ ซึ่งแอนไม่ได้สังเกตเห็นอะไรในตอนนั้น เพราะเธอไม่เคยคิดว่าสามีของเธอจะนอกใจ จนเธอได้บังเอิญไปใช้โน้ตบุ๊กของบิล ซึ่งทำให้เธอรู้ความจริงว่าเขากำลังมีโลกใบที่สองอยู่ เธอโกรธมาก และในขณะเดียวกัน เธอเสียใจมากๆเช่นเดียวกันครับ ที่ถูกคนรักหักหลังแบบนี้ พวกเขาได้มีการพูดคุยกัน เคลียร์กันทุกอย่าง ซึ่งบิลได้ตัดสินใจเลือกครอบครัวครับ แล้วได้เขียนอีเมลบอกกับบาบาร่าไปว่า ให้พวกเขาจบความสัมพันธ์กันแค่นี้ อย่าได้โทรหรือติดต่อหากันอีกเลย หลังจากนั้นทั้งบิลและแอนต่าง move on ใช้ชีวิตอย่างปกติต่อไป บิลให้คำมั่นสัญญาว่าเขาจะไม่ไปยุ่งอะไรกับบาบาร่าอีกแล้ว จากนั้นเรื่องทุกอย่างเหมือนจะจบไปได้ด้วยดี แต่สำหรับบาบาร่ามันไม่ใช่ครับ บาบาร่าเริ่มทำตัวเหมือนคนโรคจิต คือเธอจะคอยสะกดรอยตามทุกคนในครอบครัวอยู่เรื่อยๆ แล้วมักจะเขียนอีเมลมาขู่ ขู่ทั้งลูกชาย ขู่ทั้งตัวบิลและแอนครับ คนรอบตัวบิลก็จะโดนคล้ายๆกันหมด บิลเองเริ่มรู้สึกแล้วว่าคนในครอบครัวกำลังถูกรังควานจากผู้หญิงคนนี้อยู่ จึงได้ติดต่อหาตำรวจให้ช่วยจัดการเรื่องนี้ แต่มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ จากนั้นไม่นานตามรถยนต์ของเขาก็มีรอยขีดข่วน มีไข่ถูกปาใส่เต็มรถไปหมด เรื่องนี้มันยิ่งทำให้เขาอดใจไม่ไหว จึงได้โทรหาตำรวจอีกครั้ง เพื่อแจ้งเรื่องดังกล่าว จริงๆแล้วบิลอยากขอหมายศาลห้ามไม่ให้บาบาร่ามายุ่งหรือมาทำอะไรใกล้ๆบริเวณบ้านของพวกเขาอีก แต่ตำรวจยังไม่มีหลักฐานที่เพียงพอที่จะทำอย่างนั้นได้ เพราะตอนนี้มันเป็นเพียงแค่การคาดเดาเท่านั้น ไม่มีใครเคยเห็นบาบาร่ามาก่อนเลย คือตั้งแต่ที่บิลได้จบความสัมพันธ์กับบาบาร่าไป มันเป็นช่วงเวลาประมาณสองปีที่ทั้งครอบครัว ยังคงได้รับอีเมลจากบาบาร่าอยู่เรื่อยๆครับ หลังจากที่สอบถามแอนจากเรื่องราวทั้งหมดนี้ไป ทางตำรวจเองขอให้แมทธิวมาพูดบ้างครับ ซึ่งในช่วงเวลาต่างๆ เขาพูดสอดคล้องกับที่แอนให้การมาทั้งหมด ซึ่งเขาเองเปิดเผยว่าเคยได้รับอีเมลขู่จากบาบาร่าเหมือนกัน เขาเชื่อว่าเธอคนนี้ยังไงก็ต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าวแน่นอน ไม่นานครับ หลังจากที่พวกเขาทั้งสองคนได้ขับรถกลับไปที่บ้านอีกที เพื่อดูความคืบหน้า ซึ่งในเวลาไล่เลี่ยกัน โนอาที่เป็นพี่ชายของแมทธิวได้ขับรถกลับมาถึงบ้าน หลังจากที่ออกไปเที่ยวกับเพื่อนต่างเมือง แต่เขายังไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพ่อของเขานะครับ พอเขาขับรถมาถึงที่บ้าน แล้วเห็นกับตำรวจที่เต็มไปหมด เขางงมากว่าเกิดอะไรขึ้น เขาพยายามคิดในแง่ดีตลอด ว่าสิ่งที่แย่ที่สุดที่อาจจะเกิดขึ้น คงเป็นแค่การปล้นบ้านธรรมดา แต่พอตำรวจแจ้งว่าบิลเสียชีวิตไปแล้ว เขาได้หันไปมองหน้ากับแอน และแมทธิว จากนั้นพวกเขาก็ร้องไห้ออกมาครับ พวกเขาทั้งสามคนสวมกอดกันด้วยความเสียใจ หน่วยพิสูจน์หลักฐานเองได้รวบรวมสิ่งของต่างๆที่เห็นในบ้าน รวมไปถึงในห้องนอนเพื่อตรวจสอบต่อไป จากนั้นพวกเขาได้แวะไปที่โรงจอดรถเผื่อว่าจะพบอะไรบ้าง ซึ่งพวกเขาได้พบกับปืนหนึ่งกระบอก ที่อยู่ในกระเป๋ารถมอเตอร์ไซค์ พวกเขาได้ถ่ายรูปเก็บไว้ตามปกติ แล้วนำปืนกระบอกนี้ไปตรวจสอบต่อไป ว่าจะไปตรงกับกระสุนที่บิลนั้นถูกยิงหรือไม่ แล้วทำไมปืนกระบอกนี้ถึงไปอยู่ในกระเป๋าข้างมอเตอร์ไซค์ได้ แต่ตำรวจได้ทำการตรวจลายนิ้วมือ มันไม่พบว่าตรงกับใครเลยครับ เหมือนกับว่าคนร้ายน่าจะรู้จักวิธีหลบเลี่ยงในการใช้อุปกรณ์ในการก่อเหตุ แต่ปืนกระบอกนี้กับกระสุนที่ทีมแพทย์ได้ตรวจสอบ ผลออกมาคือ มันตรงกับปืนที่พบในโรงจอดรถจริงๆ ตอนนี้ตำรวจสามารถหาอุปกรณ์ในการก่อเหตุได้แล้ว เหลือแต่เพียงคนร้ายเท่านั้น ตำรวจได้เช็คเพิ่มเติมดูว่าปืนกระบอกนี้มีใครเป็นเจ้าของ ซึ่งชื่อมันโชว์ว่าเป็นของบิลครับ ตำรวจได้นำโน้ตบุ๊กของบิลไปตรวจสอบเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นอีเมลที่ถูกส่งหาเขา หรือกับคนในครอบครัวเองก็ตาม นั่นจึงทำให้ตำรวจเริ่มให้ความสนใจในตัวบาบาร่ามากขึ้น ว่าเธอคือใครกันแน่ พวกเขาได้แกะรอยจนตามหาที่อยู่ของเธอเจอครับ จากนั้นได้เดินทางไปหาเธอถึงที่บ้าน เพื่อสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น ซึ่งก่อนที่เธอจะให้ตำรวจเข้าไปในบ้านเธอยังคงอยู่ในอาการช็อกนะครับเพราะตำรวจเพิ่งจะแจ้งเธอว่าบิลถูกฆาตกรรมเธอไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคนดีๆอย่างเขาจะจากไปอย่างง่ายดายแบบนี้ตำรวจหลังจากที่เข้าไปในบ้านแล้วพวกเขาได้ให้เธอเริ่มอธิบายถึงความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับเขาให้ฟังเธอบอกว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรให้เล่ามากมายนักคือตั้งแต่ตอนแรกเธอกับเขาเคยเป็นอดีตแฟนกันมาก่อนหน้านี้ตั้งแต่สมัยที่เรียนม.ปลายด้วยกันแต่หลังจากนั้นต่างคนต่างแยกย้ายไปใช้ชีวิตของตัวเองและไม่ได้ติดต่ออะไรกันอีกเลยแต่มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เพื่อนของเธอกับบิลแต่งงานกันพวกเขาเลยได้มีโอกาสพบเจอกันอีกครั้งแล้วความทรงจำเก่าๆมันได้ย้อนกลับคืนมาพวกเขาจึงมีหลายๆเรื่องที่อยากคุยกันอยากทำอะไรด้วยกันอีกทั้งสองคนจึงได้สานสัมพันธ์ต่อเรื่อยมาเธอรู้อยู่แล้วว่าเขามีภรรยาแต่เขาเป็นคนพูดเองว่าตอนนี้เขากับแอนกำลังอยู่ในช่วงที่ไม่ดีกำลังมีปัญหากันอยู่และกำลังจะมีการหย่าอะไรประมาณนี้ครับเธอจึงได้ตัดสินใจสานสัมพันธ์ต่อเธอไม่ได้รู้สึกแบบนี้มานานแล้วเธอรู้สึกตื่นเต้นมากที่บิลชวนให้เธอย้ายไปอยู่ที่มอนทานาด้วยกันแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่เธอตั้งหน้าตั้งตานับวันรออย่างเดียวแล้วหลังจากที่เขากลับไปถึงบ้านได้ไม่ถึงสามอาทิตย์เขาได้เขียนอีเมลมาหาเธอว่าเขาขอจบเรื่องทุกอย่างเขาบอกว่าเขายังรักภรรยาของเขาอยู่ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างพวกเขาให้คิดเสียว่าเขาเป็นคนผิดเองซึ่งตอนนั้นเธอเองก็ยอมรับในการตัดสินและเข้าใจว่าทำไมเขาถึงตัดสินใจแบบนั้นแม้ว่าเธอจะเสียใจแต่เธอพยายามทำใจแล้วก้าวเดินต่อไปเธอเปิดเผยว่าหลังจากที่ได้รับอีเมลนั้นเธอไม่เคยติดต่อหาเขาอีกเลยตั้งแต่ปี สองพันห้า ตำรวจได้แต่มองหน้ากันด้วยความสงสัยครับว่านี่มันเรื่องอะไรกันแน่พวกเขาสับสนเล็กน้อยจากนั้นได้ให้เธอช่วยอธิบายเพิ่มเติมหลังจากเหตุการณ์นั้นหน่อยซึ่งเธอบอกว่าหลังจากที่บิลเขียนอีเมลหาครั้งสุดท้ายเธอพยายามใช้ชีวิตของเธอต่อไปแต่อยู่มาวันหนึ่งแอนได้เขียนอีเมลมาหาเธอและบอกว่าเธอคือคนที่ทำให้ครอบครัวของพวกเขานั้นพังเธอต้องชดใช้อะไรประมาณนี้ครับเธอเองยิ่งเจ็บช้ำใจเพิ่มขึ้นไปอีกเพราะเธอไม่ได้ตั้งใจให้เรื่องมันเป็นแบบนี้เธอคิดว่าบิลจริงจังกับเธอแล้วจะสร้างชีวิตใหม่ไปด้วยกันจากนั้นตำรวจได้พูดถึงอีเมลที่เธอเขียนไปขู่บิลต่างๆหรือส่งไปหาคนอื่นๆในครอบครัวก็ดีเธอบอกว่าเธอไม่รู้เรื่องอะไรเลยเธอจึงได้เล่าถึงช่วงเวลาของวันที่เก้าและวันที่สิบมิถุนายนให้ตำรวจฟังครับว่าเธอทำอะไรบ้างคือเริ่มตั้งแต่วันที่เก้าเธอไปทำงานตามปกติหลังจากนั้นเธอกับแฟนได้ออกไปซื้อของที่ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งเพื่อเตรียมฉลองปาร์ตี้วันเกิดของน้องสาวเธอเธอยุ่งไปกับการเตรียมของต่างๆไม่มีเวลาไปไหนเลยส่วนวันที่สิบเธอก็ไปทำงานปกติกว่าจะเลิกงานก็ประมาณหกโมงเย็นได้เธอได้ให้ตำรวจสอบถามคนอื่นๆได้เลยหรือเช็คกล้องวงจรปิดที่ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตที่เธอไปกับแฟนหรือไปสอบถามเพื่อนร่วมงานก็ได้ซึ่งต่อมาตำรวจได้ทำการตรวจเช็คทุกอย่างตามที่เธอบอกครับแล้วได้คำตอบมาว่าเธอไม่ได้ออกจากเมืองนี้ไปจริงๆทุกอย่างที่เธอพูดมันคือเรื่องจริงทั้งหมดพยานทุกคนยืนยันได้นั่นจึงทำให้บาบาร่าที่ถูกสงสัยในตอนแรกถูกตัดชื่อออกไปแล้วครับในเวลาต่อมาผลชันสูตรพลิกศพได้ออกมาเพิ่มเติมครับเกี่ยวกับข้าวที่ยังคงไม่ย่อยในขณะที่บิลเสียชีวิตไป คือชิ้นเนื้อที่พวกเขาพบคือเนื้อสเต็กครับ ซึ่งตามที่แอนได้ให้การกับตำรวจ เธอบอกว่าพวกเขากินเสร็จกันตอนประมาณสองทุ่มของวันที่เก้า แล้วเวลาที่กินเนื้อสเต็กไป มันต้องใช้เวลาอย่างน้อยประมาณสี่ชั่วโมง กว่าที่มันจะย่อยหมด ซึ่งถ้าบิลยังมีชีวิตอยู่ถึงเช้าในวันถัดไป ในท้องของเขามันต้องไม่มีชิ้นเนื้อนี้อยู่แน่นอน เว้นแต่ว่าหลังจากสองทุ่มไปแล้ว เขาถูกยิงที่ด้านหลังศีรษะไประหว่างช่วง สองถึงสี่ ชั่วโมงหลังจากนั้น แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นจริง ทำไมแอนถึงรอให้ถึงวันที่สิบตอนสายๆ แล้วค่อยโทรแจ้ง เก้าหนึ่งหนึ่ง ถ้าแอนก่อเหตุนี้จริง มันก็น่าจะเป็นไปได้เพราะลูกๆทั้งสองคนไม่อยู่บ้านหมดเลยในคืนนั้น ส่วนแรงจูงใจของเธอคืออะไรกันแน่ แล้วอีเมลที่มีการเขียนส่งไปขู่คนในบ้าน หรือเพื่อนของบิลก็ดี มันจะเป็นแอนด้วยหรือไม่ ตำรวจได้ทำการเจาะลึกลงไปดูรายละเอียดเกี่ยวกับส่วนนี้ครับ พวกเขาได้เช็คโน้ตบุ๊กของเธออีกที จนทำให้เห็นกับ Account อีเมลที่เธอเองเป็นคนสร้างขึ้น แล้วมีประวัติการส่งออกไปหาทั้งบิล ทั้งลูกตัวเอง แล้วก็เพื่อนๆของบิลด้วยครับ ตอนนี้ตำรวจรู้แล้วว่าตลอดช่วงสองปีที่ผ่านมา มันเป็นแอนตั้งแต่แรกที่ทำแบบนี้ ตำรวจคาดการณ์ว่ามันต้องมีอะไรมากกว่านี้แน่ๆ พวกเขาจึงได้ไปดูที่ทรัพย์สินของบิล หรือแม้แต่เงินประกันเองก็ตาม ปรากฏว่ามันมีเงินประกัน รวมๆแล้วอยู่ที่ ห้าแสน ดอลลาร์ หรือประมาณ สิบเจ็ด ล้านกว่าบาท โดยชื่อที่จะเป็นผู้ได้รับผลประโยชน์ทั้งหมดก็คือแอนครับ นี่อาจจะเป็นแรงจูงใจของเรื่องทั้งหมดก็เป็นได้ ที่เธออาจจะอยากเลิกกับบิลอยู่แล้ว แต่เพื่อให้เธอออกไปใช้ชีวิตง่ายขึ้น มันจะต้องมีค่าใช้จ่าย สิ่งที่เธอทำได้มันก็คือเรื่องนี้เรื่องเดียว เธอจึงได้กุเรื่องของบาบาร่าขึ้นมา แล้วทำให้เหมือนกับบาบาร่าคือตัวบงการทั้งหมด เหตุผลอีกส่วนหนึ่งก็คือ การแก้แค้นของทั้งสองคนที่ทำร้ายจิตใจเธอด้วย ตำรวจได้ประเมินเรื่องราวตามหลักฐานที่มีไปประมาณนี้ครับ ต่อมาวันที่ ห้า มิถุนายน ปี สองพันเจ็ด ตำรวจได้เชิญให้แอนมาที่โรงพักเพื่อสอบปากคำ ตำรวจได้เกริ่นไปก่อนครับ ว่าเอกสารที่เธอจะได้ดูมันคืออะไร จริงๆแล้วมันคือผลการชันสูตรพลิกศพจากทีมแพทย์ ตำรวจพูดว่าหนึ่งในผลลัพธ์ที่ได้มาตอนนี้คือช่วงเวลาการเสียชีวิตของบิล คือเขาไม่ได้เสียชีวิตไปในวันที่สิบ แต่เขาเสียชีวิตช่วงกลางดึกของวันที่เก้าต่างหาก เธอถามตำรวจไปว่าแล้วช่วงที่บิลเสียชีวิตไปมันคือตอนไหนกันแน่ ตำรวจบอกว่าจริงๆเธอน่าจะรู้นะว่าเขาเสียชีวิตตอนไหน คือตอนนี้หลักฐานทุกอย่างมันอยู่ในมือของตำรวจหมดแล้ว เหลือแค่เพียงเธอพูดมันออกมาเท่านั้น แต่เธอยังคงยืนกรานตลอดว่าเธอไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น เธอไม่ได้เป็นคนทำ อย่างไรก็ตามหลังจากที่มีการพูดคุยเสร็จ ตำรวจที่มีหลักฐานพร้อมอยู่แล้ว ทำให้พวกเขาจับกุมเธอเข้าไปฝากขังเบื้องต้นในคดีฆาตกรรมครับ หนึ่งปีผ่านไปตรงกับวันที่ สิบเก้า มิถุนายน ปี สองพันแปด ศาลได้ให้เธอและญาติคนอื่นๆของบิลไปฟังคำตัดสิน ซึ่งศาลได้เห็นตรงกับคณะลูกขุนว่าเธอมีความผิดจริงในข้อหาฆาตกรรม และได้ตัดสินให้เธอจำคุกไปตลอดชีวิต หลังจากที่ถูกตัดสินไปแล้ว แอนก็ยังคงไม่พูดอะไร และยังคงยืนหยัดในความบริสุทธิ์ของตัวเองต่อไป ช่วงที่แอนถูกตัดสิน ลูกชายทั้งสองคนในตอนนั้นโตกันหมดแล้วนะครับ และสามารถดูแลตัวเองได้ พวกเขาได้แยกย้ายกันไปใช้ชีวิตตามปกติ พวกเขาไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้สื่อฟังแต่อย่างใด เพื่อนสนิทของบิลหรือแม้แต่น้องสาวของเขาเอง ต่างคิดถึงเขามากๆ เขาเป็นคนที่ถ้าตั้งใจทำอะไรแล้ว ต้องทำมันให้ได้ เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วไม่เบื่อ โลกมันอาจจะเหงาขึ้นเมื่อไม่มีเขาอยู่แล้ว อย่างไรก็ตาม บิลจะอยู่ในทุกๆความทรงจำที่มีร่วมกันของน้องสาวคนนี้ตลอดไป บุญคือสิ่งที่โจรลักไปไม่ได้ หรือใครก็ช่วงชิงไปไม่ได้ ผู้ที่ทำบุญไว้ก็ย่อมเป็นเจ้าของบุญนั้น เช่นเดียวกับบาป บุคคลใดที่ทำบาปไว้ ก็ย่อมเป็นเจ้าของบาปนั้น จะยกให้ใครก็ไม่ได้เช่นกัน สุดท้ายนี้ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ และสำหรับใครที่เพิ่งกดเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรก ยังไงผมฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลื่นกระทบฝั่ง สวัสดีครับ